บ้านวันนี้แม่เมย์ก็ใช้ บี บี Clear Note ใครที่ไม่ชอบแต่งหน้าหนักๆอะใช้ตัวนี้ได้เลยความปกปิดดีนะ
มี
แต่ยังให้งานผิวอยู่ และที่สำคัญราคาแค่หลักสิบใครอยากตามพิกัดเซเว่นเลยจ้าทาตาทาแก้มทาปากปัดมัสคาร่าให้เรียบร้อยออกบ้านต้องสวยนะแม่นะ
ก่อน
เสร็จแล้วค่ะสวยแล้วออกจากบ้านได้ แล้ววันนี้มีตังของแม่เก่งมาก ฉีดวัคซีนไม่ร้องเลยจ้าเก่งมากลูกแม่ มีตังมีนัดฉีดอีกทีก็อีกหนึ่งปีเลยนะคะแม่เมย์ก็มาแวะซื้อไก่ไปให้เด็กๆร้านนี้ไก่ย่างอร่อยมากมาบางสะพานทีไรต้องซื้อทุกครั้งแล้วก็มาแวะ ดี ไอ วาย แป๊บนึงมาซื้อของเตรียมไว้สำหรับเขาดาวปีใหม่กันนะคะ นี่วันนี้ก็ได้กระปุกใส่เครื่องปรุงไปด้วยค่ะ กระปุกเล็กก็จะเอาไปใส่รสดี ส่วนกระปุกใหญ่ก็จะเอาไปใส่น้ำตาลทรายที่พลาดไม่ได้เลยนะ
และ
จะต้องแวะซื้อส้มตำคุณลุงเจ้านี้อร่อยมากค่ะไปยาเลย
นี้
ส่วนใครที่ถามพิกัดคุณลุงขายอยู่ตรงนี้นะหน้าโรงแรม
เลย คุณ
บี เอส วิธีดาว TikTok หนุ่มน้อยไฟแรงถือกล้องถ่ายทุกช็อตเก็บทุกคอนเทนต์และช่องพี่แต้มมาเขาปังมากเลยนะเพิ่งสร้างช่องได้ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ผู้ติดตามขึ้นเร็วมากค่ะต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่คอย
ถึก
support กันทุกช่องทางเลยช่วงนี้สิวขึ้นก่อนนอนก็ทาเจลสิวเคลียร์โนตซองเขียวไปเลยค่ะสิวหน้าใสตัวนี้แม่เมย์กับพี่แต้มชอบมาก
ช่วง ค่ะ